แล้วแบบเฮ้ยถ้าเกิดขึ้นมา ถ้าเกิดว่าพีเดเกิดเนี้ยเราจะเอาไหวไหมเพราะว่าเราก็ไม่ได้ออกอะไรที่แบบว่าอันนี้เลย นะครับ พอเราออกเนี่ยมันก็จะตีเร็วขึ้น ต่อไปผมว่า เออผมจะออกเป็นอะไรดีนะเอ้าจบเกมแล้ว เอาล่ะครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่ราดหน้าข้าวมันไก่หมูสับไข่เจียวพิเศษไข่ดาวด้วยนะครับผมวันนี้นะครับผมผมจะมาเล่นเป็นตัวละคร Shadowblade นะครับผมก็จะเป็นยังไงยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมยังไงเดี๋ยวไปเจอกันในคลิปเลยครับผม โอเคครับผม หลังจากที่เราเข้ามาในเกมนะ ก็ ซื้อของก่อน ก็วันนี้ Shadowblade ที่ผมจะเอามาเล่นนะครับ ก็คือจะเป็น Shadowblade สาย Carry นะครับผม ตียับยับอะครับสาย สาย เอ จี ครับผม เออกดไลค์ไปก่อน ก็ดูจากตอนนี้นะครับผมฝั่งฝั่งเขาก็ค่อนข้างที่จะน่ากลัวเหมือนกันครับผมโดยเฉพาะ พี ดี แล้วก็ บัสแบ็ก นะครับก็จะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามารอดูกันอีกทีเลยครับผม อ๋อทำไมเขาเลื่อนเหรอเนี่ยบั๊กเหรอ บั๊กปะ อ๋อไม่ใช่เพื่อนเราอันนี้ ก็เก็บกล่องแรกมาลองฟาร์มคลิปไปเรื่อยๆครับผมยังไม่รีบร้อนก็พยายามไม่ ไม่นะครับไม่บุกมากเกินไป เอ้ย ตกใจหมดเลย สวยครับ เอ้ย โอเค ไม่มีอะไรต่อเลย คิดว่าจะมีไฟต่อเนื่อง น่าจะโดนนะเพื่อนเรา พี ดี น่าจะอันนี้ละเล็งอยู่ จะมาหรือยังจะมาหรือยัง เก็บรูนก่อนนะครับ ผมว่าผมยังไม่เข้านะ เก็บเป็นบอกเลยนะ กะจะล้านนะแต่ล้านไม่โดน ไม่ใช่ล้านไม่โดนล้านไม่ได้นะ ก็ Shadowblade นะครับผมเป็นตัวละครอีกตัวละครหนึ่งที่มีความโกงโกงโกงโหโกงโกงมาจากไหนวะนะ มีความโกงมากนะครับผมก็สามารถที่จะเล่นเป็นสาย
ตั้งแต่เล่นทารอตครั้งแรกแล้ว
ฮะอ๋อเล่นเป็นครั้งแรก ก็สามารถที่จะเล่นเป็นสาย Strength ได้นะครับผมกรณีที่ว่าเราไม่มีแทงนะครับแล้วก็สามารถเล่นเป็นสาย เอ จี หรือสาย Int ได้นะครับแต่ส่วนใหญ่ไม่แนะนำให้เล่นเป็นสาย Int นะครับผมเราจะเล่นเป็นสาย เอ จี กับสาย Strength นะครับสองอย่าง โอเค ไม่มีอะไรนะครับ มาที่ความคิดไปเรื่อยๆ เฮ้ย กดโดนกดผิดอีกแล้ว ก็ผมจะพยายามอัพ skill หนึ่ง สอง สามไปก่อนนะครับผมเพราะว่าเป็น skill ทำมาหากินนะครับจะได้ ลาด creep แล้วก็ไม่จะได้ทำ damage แรงๆนะครับ เฮ้ยโดน stun ว่ะ มาดิ มาดิ ตีดิ นี่นะครับผมโอ้โห เกือบ
โดนไม่ได้
ต่อนะครับ ให้ผมกลับก่อนแล้วกัน โอเคครับของชิ้นแรกที่ผมจะออกนะครับผมก็จะออกมาเป็นนี้นะครับผมสนับนะครับ ทำไมถามว่าทำไมผมต้องออกสนับนะครับเพราะว่าผมรู้สึกว่าสนับมันเป็นอะไรที่ดีนะครับในการที่ไอเป็น item ชิ้นแรกเพราะว่าเราก็ไม่สามารถที่จะซื้อ item หลายๆอย่างได้ ขึ้น item ใหญ่ ชิ้นอื่นได้แล้วก็ในราคา พันสองร้อย ผมว่ามันเพิ่มอะไรที่ดีนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการเพิ่ม strength เอ จี นะครับผมแล้วก็พลังโจมตี แล้วก็บวกสี่พลังโจมตีเมื่อได้หนึ่งชาร์จก็คือเมื่อเวลาคิวได้เอ่อเมื่อเราฝั่งเราหรือว่าตัวเรานะครับมีคิวได้หนึ่งก็จะเพิ่มขึ้นตรงนี้นะครับเป็นหนึ่งชาร์จก็ห้าเป็นก็จะเพิ่มมันเป็น ยี่สิบพลังนะครับผมพลังบวกเป็นยี่สิบ โอเคผมถอยก่อนเพราะว่าผมน่าจะเข้าผิดละ
ดีน่าหน่อยดีน่าหน่อยเขาเขาชุบ
โอ้โห มันโดนหนืดแบบหนืดมากอะ โอเค ผมคิดว่าผมจะเข้าไปแล้วแบบไปอันนี้มันเตะต่อได้แต่ไม่ได้
โหลึกเกินนี่
โอ้โหนิดเดียวเกรเซียส ก็ไอเทมชิ้นต่อไปผมจะออกเป็นรองเท้านะครับผม จะได้เพิ่ม ทั้งกายเวทของเรา นี่นะครับผมก็จะบวกตามที่เราต้องการเลยครับรองเท้า จะบวก สิบ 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 นะครับ ถ้าสมมติเราเลือกแต่ละสาย ก็บางคนนะครับก็จะอัพอัพ skill อะไร นะครับผมแบบว่าบางคนเล่นเป็นสาย strength ก็จะอัพ strength ไปก่อนเลย หรือว่าอันนี้แต่ผมจะอัพให้มันสมดุลนะครับ เพราะว่าผมคิดว่ามันถ้าสมมติอัพไปเรื่อยๆตามเลเวลนะครับมันน่าจะดีกว่า อันนี้อาจจะผิดก็ได้นะ แต่แต่นี่คือแนวทางของผมนะ ผมอัพอย่างนี้ ถ้าสมมติแบบว่า เอ้ย เพื่อนๆบอกว่า เอ้ยพี่หรือว่า
เอามา
เอ้ยคุณ มันไม่ถูกนะที่แบบว่า
ลิงบวกเลย
อัพ skill เนี้ยมันต้องอัพ skill ตามที่อันนี้นะ ก็โอเคนะครับ ผมผมรับฟังคอมเมนต์กันได้
สวย
แต่ขอคอมเมนต์แบบสุภาพนะครับ แบบไม่ใช่ว่า เอ้ย มึงอัพทำไมอย่างนี้วะ โง่อะไรเงี้ย แรงไป อย่างนี้ผมร้องไห้นะ <laughs> หยอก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 ก็ ขอให้ทุกคนที่เข้ามาดูก็ โปรดอันนี้ด้วยนะครับผม
เอ้าโดไม่
ใจดีกับผมด้วย
เดียวมึง
เฮ้ย ผมว่าผมตายเปล่าวะ ไม่น่า ผมตายวะ ตอนแรกผมคิดว่าผมจะไม่ตายด้วยซ้ำ ปรากฏว่าตาย โอเคครับ ผมได้รองเท้ามา ผมก็เปลี่ยนแล้วก็อัพเป็นสายเอจิเหมือนเดิมนะครับผม อ๋อ อย่างหนึ่งเมื่อก่อนผมเคยลองอัพ skill นี้นะครับ แบบ skill หนึ่งอัพเต็มเลย แล้วผมก็กดอ่ะ ผมว่ามันดีนะ แต่ว่าพอ skill อื่นอ่ะ มันไม่ balance กันนะครับ ทำให้พอเราใช้ skill อื่นมันจะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ เดี๋ยวผมซื้อวอร์ดมาปักก่อน ฮะ
โอ้โหปาก
ผมปักผิดอ่ะ sorry โดนดิ เอ้ย ผมมาโดนดิ
พี่มองเห็น
อื้อหือไม่พลาด
มืดจัดไอ้สัตว์
มันบวกนะ อื้อหือ อันตีเโอเคสวยครับ ถือว่าไม่แย่ ก็ไอเทมต่อไปนะครับที่ผมจะขึ้นนะครับผมว่าผมจะขึ้นเป็นตัว บี เค บี เหมือนเดิมนะครับจะได้วิ่งแล้วก็จะได้ซ่านะ ไม่งั้นผมคงไม่ได้ซ่าแน่นอน
โอ้ยมึงก็ถอยออกมาหน่อยก็ได้กูฮิวให้โอ้โห
เอ้ย ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยเพื่อนใจเย็นๆเพื่อน
กูบวกมันไปหน่อยไอ้เหี้ย
ใจเย็นใจเย็นอย่าให้อารมณ์เล่นเรา เราเล่นเกมนะอย่าให้เกมเล่นเรานะเพื่อน ก็ จากที่เล่นมานะผมก็รู้สึกว่าผู้เล่น
ขอพอได้ปะ
Hon แต่ละคนน่ารักน่ารักทั้งนั้นนะครับ น่ารัก <laughs> โอ้ยแรงจัด
แต่ไหม
ขอบคุณครับ ขอบคุณเพื่อนเลยช็อตนี้ เดี๋ยวกลับก่อนเลือดเราโลมาก เดี๋ยวอยู่ต่อเพื่อนจะด่า <laughs> เพราะเมื่อกี้ผมได้ฟังเพื่อนพูดแต่ละคำนี่น่ารักน่ารักน่ารักทั้งนั้นนะ
เดี๋ยวชนะเวฟก็ค่อยไปก็
เมื่อกี้ปักผิดนะตรงเนี้ยความจริงควรจะปักตรงนี้นะ แต่ผมไม่ปักตรงนี้กดโดน
เที่ยวไหนได้ไหมไอ้เคิร์ด
ก็อ๋อ ได้ลง ผมซื้อบอร์ดมาปาดกันนะจะได้ ทำให้แมปมันสว่างนะ
damage กูน้อยจังวะ ขอขอขอ
เมื่อกี้ถ้าเราตอบว่าไม่ให้นี่เพื่อนจะด่าเราไหมอะ
เข้าตีมาสามร้อยแล้วนะเว้ย
สามร้อยเลยหรอโอ้โหโคตรเกินไปอะ ผมเอากันเลยนะผมไม่สนนะ ดับเบิลดี
รีเจนรีเจน
อ่าให้ไอเคิร์ดก็ได้ครับหรือว่าผม
โดโดเก็บ
โอเคผมผมขอนะผมขอ โอเค ขอบคุณครับคุณเอ็กเคิร์ด
รอกูไอ้เหี้ยบีพีบีกันมึงโดนกู
ก็ไอเทมต่อไปหลังจากที่ผมออก บี เค บีได้นะครับผมว่าผมจะออกเป็น
ขอได้ปะขอได้ไหม
Berserk นะครับ Elder Parasite ทำไมถึงออกเป็น Elder Parasite อาจจะงงนะครับ เพราะว่า
เดี๋ยวรอแหวกมันไปเอาคองอ่ะ
เอ่อ
กูปักหวาดไปสองอ่ะ
เพราะว่าผมคิดว่าเอ่อเนื่องจากเราแบบมี damage เพราะว่า damage มัน buff มันเป็น True Damage อยู่แล้วนะครับ เราอาจจะแบบว่า ต้องเหลือที่ขาดความเร็ว แล้วก็ดูดเลือดด้วย อาจจะ อาจจะไม่มี damage แต่เราแลกมาด้วยความแรงแล้วก็การดูดเลือดนะครับ
โอ้ยเหี้ย
นิดเดียว
พี่เด้อ้าวไม่มีนี่หว่าอยู่นี่ฝั่งนี้
สดไปหน่อย โอเค
เรียก
ต่อไปผมก็จะมาอัพ
ไปแทงคองเล่นไปแทงคองนิดไป
ต่อไปนะครับผมก็จะมาออกอ่าอันนี้
ไปแทงคองหน่อยคนนึง
เพื่อที่จะทำ โอเคครับ ตอนนี้เวลสามแล้ว เดี๋ยวต่อไปผมจะอัพ อันนี้ให้เต็มเวลสี่ก่อนนะครับ เพื่อที่จะทำให้เราตีได้แรงแล้วก็เร็วขึ้น เอ้ยเพื่อนสด ใจเย็น เนี่ยครับ ผมก็จะอัพให้เต็มเลย แล้วก็เอาเป็นเวลเดอร์
แทงคอง
เดี๋ยวแทงของให้ครับ
ไปไปไป
ก็ Shadowblade ผมว่าเป็นตัวละครที่โกงมากนะ แบบ ไม่รู้ดิ มันแบบโกงดีอะ
ไปดิไปดิไปดิ
โอเค น่าจะได้ น่าจะได้แล้ว เรารอตีเลยนะ ก็โชคดีนะครับ ที่พี่เดย์ฝั่งเขาไม่ได้เกิด ตอนแรกผมก็แอบหวั่นๆอยู่นะว่าแบบ เฮ้ย ถ้าเกิดขึ้นมา ถ้าเกิดว่าพี่เดย์เกิดเงี้ย เราจะเอาไหวไหม เพราะว่าเราก็ไม่ได้ออกอะไรที่แบบว่าอันนี้เลย เนี่ยครับ พอเราออกเนี่ย มันก็จะตีเร็วขึ้น ต่อไปผมว่า เอ่อผมจะออกเป็นอะไรดีเอ่ยเอ้าจบเกมแล้ว ก็ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับวันนี้ที่ใครรับชมยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ
โอ้ไอ้เหี้ย